โยเกิร์ต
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 อ่ะ ลองเปิดดู พ่อทำเอง ว้าว หน้าตาเป็นไง น่ากินไหม น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากิน น่ากิน น่ากิน ใส่นี่ เท ตักใส่นี่ลูก ตักใส่นี่
เหมือนพุดดิ้งมากเลย
ว้าย เหมือนพุดดิ้งเหรอ
อือฮะ
หน้าตาโยเกิร์ต ทำเมื่อวานเนาะลูกเนาะ
ใช่ เหมือนพุดดิ้งมากเลย ดูสิพ่อ เหมือนพุดดิ้งมากเลย
มา มา พ่อตักให้มา
มา แต่หนูตัก แต่หนูตัก
เอาลองชิมดู
อร่อย
อร่อย ยกกี่นิ้ว อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะ ลองกินแล้วก็ลองบอกสิ วาย อาหยีว่าไง อร่อยปะ
อร่อย
สุดยอดเลยเนาะ อร่อยไหม
อร่อย
โอเค ครั้งต่อไปก็จะได้กิน เราทำกินเอง
พุดดิ้งมากเลยพ่อ
ฮะ
ตัวตัดนี่เหมือนพุดดิ้งมากเลย
ใช่ไง ดู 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 โยเกิร์ตนี่ทางพ่อทำเอง ฝีมือพ่อ
ฝีมือพ่ออร่อยมาก ทำไมเอาช้อนแค่หนึ่งอันมาเนี่ย
ก็ไปเอามาสิ
ได้ไปเอามาสิ พ่อไม่มีเมล็ดอันนู้นเหรอ สี่เหลี่ยมๆ อะ
ไม่มีแล้ว เพราะว่าอันนี้พ่อทำเอง กินแค่นี้ก็พอนะ
ครับพ่อ
นี่แหละ แล้วอันนี้ไว้ตอนพรุ่งนี้ตอนเช้ากัน ไหนพ่อชิมดิ
พ่อชิมดูกันมา พุดดิ้ง
พ่อชิมนะ อร่อย